เราจะคัดผู้โชคดีให้เหลือ5คนเท่านั้น นะครับเชิญคุณพี่คนแรกได้เลยครับ ผมอ่ะเป็นแชมป์เป่ายิงฉุบนะฮะ <laughs> ปรากฏแพ้แต่คนแรกนี่แย่เลยนะอุ้ย เดี๋ยวฝากยาดมไหมเดี๋ยวฝากยาอ๋อโอเคฮะ เดี๋ยวสามทีเดียวนะทีเดียวเลยนะ3 2 1ปาด ผมบอกคุณแล้ว ขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณนะ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่แล้วก็รับโปสการ์ดก่อน เนี่ยครับขอบคุณนะครับ ถ่ายรูปให้หน่อย ครับขอบคุณครับ มา ไม่ได้ดิเรามัน1 2อุ๊ย โอเคอยู่ต่อก่อนนะฮะอยู่ต่อก่อนอยู่ต่อ มาฮะ นะครับ1 2 3โอ้ย โอ้ย วันนี้ไม่ได้แล้วผม วันนี้ไม่ได้เดี๋ยวอยู่ต่อยินดีด้วยนะฮะ1 2 3
เออ
เดี๋ยวทุกคนแล้วผมว่า1 2เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยอ๋อเหลือ3คน1 2
เออ
ฮะแม่ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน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  ครับขอบคุณ โอเคฮะครับสิโอเค1 2 3นั่นคืออะไร นี่คือ เข็มไม่ได้นะ เอาใหม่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 1 2 3 3 3ไอ โอเค โอเค เอาอย่าง1 2 3ไอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ